ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ต้องขออภัยท่านผู้ชมว่าเดือนนี้อาจจะพูดถึง เรื่องบางทีท่านดูหนักๆหรือแสลงใจหน่อย แต่ก็บอกไปแล้วว่าพุทธเจ้าท่านเป็นนักพูดที่แถลงใจแต่ท่านไม่เสียดสีใครนะท่าน แต่อยู่ในหลักของ อะไรท่านสามหลักใหญ่ๆของพุทธเจ้า ก็คืออะไรท่าน คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรปรับทัศนคติของคนซะก่อน ให้ถูกทาง เริ่มด้วยศีลซะก่อนศีล สองแสดงอนัตตลกสูตรปรับทัศนคติ ความยึดถือตัวตนซะก่อน สาม อาทิตตปริยสูตร ทำลายไฟกิเลสซะก่อน ราคะคินะราคะคิโทสะคิโมสะคิ สามหลักเนี่ยอาตมาจึง มาคุยกับท่านเป็นตอนสั้นๆว่า คนเท่ากัน เกิดเป็นตัวเล็กๆเท่ากัน ถึงจะอยู่มีอยู่มีกินนะฮะมีผัวมีเมียกินกามเกียรติเท่ากันท่าน ใช่ไหมกินกามเกียรติเท่ากัน กินก็คนรวยก็กินบางทีก็นั่งยองๆกิน กามก็เสพกามเหมือนกัน คนรวยคนจน นะกิริยาอาการนะฮะ ความสนุกสนานความ อะไรมันเท่ากันแหละท่าน แต่สุดท้ายที่คนเท่ากันคือตายเท่ากัน คือหมดลมหายใจเท่ากันนะท่าน สองโลงศพ ถึงจะประดับอะไรก็แล้วแต่ แต่ศพมันเท่ากันท่าน แล้วเท่ากันโดยความเป็นธรรมก็คือว่า คนที่รักก็รังเกียจ ไม่อยากเปิดดู หีบศพอาจจะขยายใหญ่โตเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามตัวอาจจะยาวไปหน่อยหนึ่ง แต่มันก็นอนอีท่าเดียวกันนั่นแหละ สุดท้ายเตาเผา ไม่ใช่คนมีเกียรติเนี่ยท่าน เป็นมหาเศรษฐีนะฮะใส่เตาเผาไปนะจะสร้างเตาใหม่ได้นะท่านนะ ไปเผาเตาซ้ำกับคนจน ไปเผาเตาซ้ำกับคนชั่ว ไอ้คนที่มันชั่วมันก็อยากมี มันก็ถูกเผาซ้ำกับคนอื่น กระดูกมันก็ทับกระดูกคนดีก็ได้ กระดูกคนมียศศักดิ์ก็ได้พอที่สุดเศษกระดูกก็รวมๆกันพอที่สุดเราเศษกระดูกมาเนี่ยไม่รู้กระดูกใครไง ติดมางั้นท่าน แล้วถ้าตายไปแล้วนะท่านมียศมีศักดิ์ ถ้าลูกและบริวารไม่มาไหว้กระดูกทุกปีนะท่านจำไว้นะ อาตมายังไม่เห็นนักการเมืองไทย ที่พอตายแล้วนะฮะ บริวารทำบุญให้ทุกปีท่าน ยังไม่เห็นคุณทหารพรานธนูคนมียศศักดิ์นะ ญาติมันยังไม่อยากไหว้เลยท่าน ไม่ไปร่วมงานเลย เพราะจะเป็น แต่ยังไม่เห็นบริวารคนใดทำนะ ทำอะไรทำบุญให้เป็นการเฉพาะเลยแสดงว่า เขาเห็นความไม่ดีตั้งแต่ก่อนคุณตายแล้วยศศักดิ์ คุณก็ต้องคืนสู่โลกไป เพราะฉะนั้น คิดอย่างนี้ได้ นะเราจะมีหน้าที่ที่ดีที่ทำต่อกัน และคนไทยจะมีความสุข